สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกษตรนี้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาที่ Animal Kingdom
วันที่ 4 แล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Animal Kingdom นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน park ที่unique มาก ๆ นะคะ ของ Disney Parks ทั่วโลกเลย และที่สำคัญที่นี่เนี่ย มีธีมเป็น Zoological Parks นะคะ มีความผสมผสานระหว่างธรรมชาติ กับสวนสนุกได้อย่างลงตัวมาก ๆ เดินเล่นอยู่ในเนี้ยบางทีเหมือนรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ในสวนสนุกเลย เพราะว่ามันมีความผสมผสานของวัฒนธรรมในแต่ละทวีปด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเดินเดินไปเราจะได้เห็นภาพพวกนั้นมากขึ้น และนี่ก็คือบูธ Wilderness Explorer เราจะมาขอสมุดเพื่อทำกิจกรรมนะคะ เดินไปแต่ละฐานเพื่อขอแลกกับแบชซึ่งก็คือสติกเกอร์มาแปะในสมุด แต่กว่าจะได้แบชนี้มาค่ะ เราจะต้องเรียนรู้ธรรมชาตินะคะ สัตว์พืชเนี่ยในของแต่ละฐานนั้นๆด้วย เมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วเขาก็จะให้แบชเรามาเป็นรางวัลนะคะ แล้วก็ติดในสมุดของเราเองค่ะ กิจกรรมนี้สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยและไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยค่ะ ในช่วงสายๆที่ park ยังเปิดไม่นานมากเนี่ยหน้า park ก็จะมีโชว์แบบอย่างเช่นนกบินเป็นต้นนะคะ และในแต่ละช่วงเวลาของวันเนี่ยก็จะมีโชว์ทั้ง indoor และ outdoor ซึ่งทุกคนสามารถเช็คตารางเวลาผ่าน Disney World Application ได้เลยนะคะ และแล้วก็ถึงเวลา The Wilderness must be explored เวลาที่ฟลามิงโกเนี่ยเขาจ้วงอาหารในน้ำแน่นอนว่าน้ำจะต้องติดมากับอาหารรวมถึงทรายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีระบบหนึ่งที่ชื่อว่า filter feeding ที่สามารถที่จะสั่นหัวนิดนึง เอาอาหารเก็บเข้าไปในตัวกรองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะคายสิ่งที่ไม่ต้องการเนี่ยออกมาได้หลังจากที่เก็บกักอาหารอยู่ในตัวกรองแล้วค่ะ
Superheroes do. Do you have a favorite superhero?
Captain America?
Captain America? Awesome. So Captain America is super strong. He has that shield to protect him, right? Cactus is kind of like Captain America. It's got a super strong skin, got those spines to protect it.
You know what a remora is?
Remoras นะคะ หรือแปลเป็นไทยในนามว่าเหาฉลามทำไมเหาฉลามถึงต้องตัวติดกันกับฉลาม นั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะเดินทางไปกับปลาใหญ่เหมือนกับเดินทางไปกับแท็กซี่ โดยที่บางครั้งเนี่ยก็จะได้เศษอาหารที่ปลาฉลามเนี่ยเขากินแล้วมันกระจายออกมาข้างๆนะคะ รวมถึงให้คุณฉลามเป็นกำบังในการหลบหลีกนักล่าอื่นๆด้วยค่ะ
Yes, <laughs> awesome. There you go.
Thank you.
Yes.
Thank you.
Sweet. Bye, Explorers. Have fun.
และแล้วเราก็เดินทางมาสู่ดาวแพนโดรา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 นะคะ หรือที่ทุกคนรู้จักในนามของดาวที่ชาวเผ่านาวีนะคะ ในเรื่องอวตารเนี่ยอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ ในโซนของ Pandora The World of Avatar นะคะ จะมีเครื่องเล่นอยู่ 2 เครื่องหลักๆนะคะ ซึ่งเครื่องแรกที่เรากำลังจะมาเล่นกันเนี่ยมีชื่อว่า Avatar Flight of Passage นะคะ
ร้อนมาก ร้อนมากแต่สู้ แต่สวยมาก
แน่นอนขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องเล่นดิสนีย์นะคะ จะมีการตกแต่งสวยงามนะคะ ยิ่งเครื่องของโซนฝั่งแพนโดล่านี่บอกเลยว่าหลุดไปอีกดาวหนึ่งโดยแท้ true นะคะ คือเรื่องแสงอะไรแบบนี้เนาะ
อุ้ยก้นก็เรื่องแสง ก็เรื่องแสง เราก็เรื่องแสง เรื่องแสงเหรอวันนี้มิงไม่เรื่องแสงอุ้ยอุ้ยนิดหน่อยนิดหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระหว่างทางก็มีการตกแต่งเป็นแลบอ้างอิงจากในหนังใดๆนะคะ แล้วยังมีเกมให้เราเล่นฆ่าเวลาด้วยค่ะ
อันนี้นอนในเกม ว้ายอุ้ยนางขยับเด้อนางขยับเด้อเมื่อกี้อะ ใช่นั่นไงนั่นไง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 แขนอะ
Okay, Dr. Stevens, they're ready.
Can everyone see me?
ต่อไป
Great. Welcome to the Avatar program. Soon, you're going to have a chance to undertake an amazing Na'vi rite of passage, flying on the back of this powerful animal called an Ikran, or as we call it, a banshee. Pandora is a breathtaking natural world. I cannot wait for you guys to see it for yourselves.
และแล้วตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่หลังแบนชีแล้วนะคะ เพื่อที่จะตะลุยนะคะ ดาวแพนโดราไปด้วยกันนะคะ เครื่องเล่นนี้ดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงกลิ่นนะคะ ลมที่พัดโชยหน้าเรานะคะ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเราบินอยู่นะคะ ในดาวแพนโดราแบบจริง ๆ เหมือนที่เราดูกันในหนังเลยมันแบบสุดยอดมากๆค่ะทุกคน มาต่อกันที่เครื่องที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือเครื่องเล่นที่มีชื่อว่า Na'vi River Journey นะคะ ข้างในสวยมาก เดี๋ยวทุกคนไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ
ดูสิคะวันนี้เพื่อนแต่งตัวเข้าธีมที่สุดหรือเปล่า
เครื่องเล่นนี้นะคะจะมาในรูปแบบของการนั่งเรือชมวิวนะคะดิสนีย์ลงทุนกับเครื่องเล่นนี้มากๆ แล้วก็เห็นได้เลยว่าการลงทุนของเขาคุ้มค่ามาก
แบบมันมีเห็นไหมมันมีสัตว์วิ่งไปวิ่งมานะทุกคนดูสินั่นน่ะ
ก่อนหน้าแพนโดรา
โอเคเรามาจะเข้าโซนแอฟริกากันแล้วค่ะ อ๋อนี่นี่นี่เห็นไหมมันจะเห็นเอเวอเรสต์ จากมุมนี้เห็นไหม
เราตัดสินใจที่จะทานอาหารกลางวันนะคะ กันที่ Harambe Market ในโซนแอฟริกานะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็น Quick Service Restaurant แต่ว่าเมนูเนี่ยก็เยอะใช้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญอร่อยด้วยค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของอาหารที่เราจะทานกันในวันนี้นะคะ
เราว่าวันนี้เราจะไม่มา มันคืออะไรบ้างอะจำชื่อได้ไหมอะ
เออเดี๋ยวเปิด
อร่อยมากเลยค่ะร้านเก่ง เออเลือกร้านเก่งมากเพื่อน
ไม่อยากคือพิซซ่า
เอาแม่งเถอะอันเนี้ย
ไม่ทายกันแล้วเหรอ
ตัวเนื้อข้าวอ่ะอร่อยเออเออเออลืมคอนเซปต์อ่ะเราต้องทายอาหารแต่ว่า
เอาทั้งหมดเอาทั้งหมดดิ
40
แต่มีเหล้าด้วยนะแต่มีเหล้าด้วยนะ
52อ่ะ
80 74แต่มันใหญ่แล้วมันก็อร่อยอ่ะเราแบบโอเค
แต่คนเนื้อข้าวดีมากเหมือนข้าวมันอ่ะ นี่ไง โอเคปะเราไปนั่งรถซาฟารีกันดีกว่าทุกคน
คิลิมันจาโรซาฟารีนะคะ อยู่ในโซนแอฟริกาค่ะ ในโซนซาฟารีสวนนี้มีรูปแบบคล้ายๆกับสวนสัตว์เปิดซึ่งน้องๆที่อาศัยอยู่ในโซนซาฟารีตรงนี้ค่ะสามารถเดินไปเดินมาได้อย่างอิสระเสรีพอสมควรเลยค่ะ มีน้องๆอาศัยอยู่ในนี้มากกว่า 30 ชนิด และมีพื้นที่ราวๆ 110 เอเคอร์ค่ะ การนั่งชมน้องๆจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเกรซเก็บบรรยากาศอะไรมาฝากทุกคนกันบ้างนะคะ
ใกล้มากคุณพระคุณเจ้าช่วยกัน เอาทำไมทาสีพี่นกอะเบล
<laughs>
ไม่ฮิปโปฮิปโปเราเห็นฮิปโปเป็นหินนะทุกคน
Giraffes around here are Masai giraffes.
อันนี้ต้น upside down นะคะที่เขาเรียกกันอย่างนั้นอันนะอัน
คนนี้กรีดตาสวยมากมิงคมมากแต่คม
ฉันได้ถ่ายอะไรกับเขาสักที
They can reach speeds about 60 miles per hour in only 3 seconds.
มีอะไรอยากจะบอกอาจารย์ไหมคะ
ทำไมเสือถึงนอนขี้เกียจแน่เลยเพราะว่าเสือมันเป็นสัตว์ nocturnal มันนอนกลางวันแล้วกลางคืนอ่ะมันจะไปล่าสัตว์หา
อุ๊ยอาจารย์ต้องภูมิใจในตัวพวกเรา
Catch
เป็นเด็ก eco
ใช่
Actually, turn on.
ไหม
Like the early entry's at 8.
เพื่อนๆว่าเท่าไหร่
7 เหรียญ
อ่ะมิงว่า
8เหรอ
เราเฉลยนะ เขาให้เราฟรีเว้ย
เฮ้ย
เขาให้เราฟรีค่ะทุกคนจริงๆมันราคา 4.99 ยังไม่รวม tax นะคะนี่ค่ะน้ำแข็งใสของเราราดนมข้นหวานรสชาติเป็นไงคะเพื่อน
ก็งงๆนิดนึงแต่
อร่อยทันทีเมื่อฟรี
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะมันจะเป็นทางระหว่างแบบแอฟริกากำลังจะไปเอเชียมันจะมีร้านหนึ่ง
แล้วเขาก็ให้ฟรีแล้วก็บอกว่าจริงเหรอ Yes, you already It's a gift for you นะคะ
โอเคเดี๋ยวเรา
ถ้าเราเอาใส่แอลกอฮอล์เราก็ได้กิน
หลังจากที่ได้น้ำแข็งใสฟรีมาเพราะโชคช่วยแล้วตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่ทวีปเอเชียค่ะ
โซนเอเชียนะคะทุกคนอันนี้เรามาเอา ขึ้นก่อน
Frog! Have you ever seen a bubble on a frog?
แล้วเราก็ถึงโซนเอเชียและนี่คือแลนด์มาร์คของเอเชียค่ะ
ทุกคนไหว้พระ
เอเวอเรสต์
ไปไหว้พระเพื่อสันติก่อน
เหมือนกำลังเดินเล่นในตลาดประเทศแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตรงเนี้ยควรจะเป็นประเทศอะไรอ่ะ ไม่ข้างๆอินเดียเพื่อน อีกอันทิเบตเนปาล
มาจะหมด
จะหมดแล้วนะ
ในโซนเอเชียก็จะมีเครื่องเล่นนี้แหละค่ะ Everest ที่ค่อนข้างจะเสียวใจพอสมควร เดี๋ยวเข้าไปเล่นพร้อมๆกันเลยนะคะ
ทุกคนคือข้างในก็สวยค่ะ บอกเลย Lightning Lane ไวมาก ไม่ถึง 10 นาที สภาพ เรามาไดโนแลนด์เพื่อที่จะพาทุกคนมาถ่ายรูปตู้สติกเกอร์แต่เราหาตู้ไม่เจออะทุกคน เจอแล้วแม่ photo booth เรามารอกันตรงนี้ก่อนดีกว่า มันน่าจะร้อนมาก เมื่อคุณคิดว่าคุณเลือก color แล้ว แต่มันเป็น sepia อันนี้คือทรมานมาก
อันนี้ทรมานจริง
แล้วก็อันไหนอีกวะ มีอันนึงที่ฉันจือปากอะแล้วฉันจือไม่ทันอะอันไหนวะ อ๋อ อันนี้
เกเราชอบเกอันนี้มาก
ไม่ไหวแล้วเหนื่อยอะ
กูรอ
กูร้อน
So let's take my Triceratops head for example. I only see one horn here, but in my full size model I have three. Why or how do you think?
อันนี้เป็นเดิน trail นะคะ เขาแจ้งว่าใช้เวลาเดินประมาณ 15 นาที น้องเต็มเบยโอ้ดูปลากับเป็ดอยู่ด้วยกัน โอตาละน่ารักมาก เออนั่นนะที่ปลาเต็มเลยน้ำใสมาก
เขาทำยังไงให้มันอยู่ตรงนี้วะ
ไม่รู้เลย แต่เขาก็ขึงตะข่ายนะ
ตัวเบลเลอร์เลยอะ
นั่นสิใช่ มันตัวใหญ่มากอ่ะ
We put our badge right there. Perfect. <laughs> Yeah, you're all set. Those were easy badges, right?
Alright, yes, thank you.
You're welcome.
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
สาเหตุที่มัน emotional ได้ขนาดนี้นะคะเพราะว่าเบลกับเกิลเขาอาศัยอยู่ที่อเมริกาแล้วตอนนี้ซึ่งการกลับบ้านครั้งนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่มันก็เลยค่อนข้างจะ sensitive สำหรับพวกเราสี่คนนิดนึงนะคะ ส่วนพวกเรามีเวลาเหลืออีกวันหนึ่งนะคะ เราก็เลยเดินเล่นกันต่อนะคะ จริงๆบูธนี้มันควรจะเป็นบูธสุดท้ายนะคะ แต่เรารีบมาก่อนเพราะว่าบูธนี้จะปิดเร็วสักนิดนึงนะคะ คือมันเป็นบูธที่แบบเหมือนมานั่ง analyze ว่าเราไปเรียนรู้อะไรมาบ้างในวันนี้ แล้วก็เพื่อมาจะแลกกับ badge นี้นะคะ
เป็น trail อยู่ไหนวะ เรามาตามสามน้องในนี้ค่ะทุกคนโซนเอเชียนะคะ เดินอีกแล้ว เป็น trail อีกแล้ว
โซนนอนค้างคาวนะคะสารภาพเลยว่าในกล้องน่าจะถ่ายไม่ติด แต่ว่าจริงๆเห็นอยู่นะคะ แบบนิดนึง <laughs> อันนี้เป็นโซนน้องเสือค่ะ ซึ่งขอสารภาพเลยว่าไม่น่าได้ถ่ายรูปน้องมา ขออภัยจริงๆค่ะทุกคน
ดนตรีคณะดนตรีชายเมืองสิงห์
Forest Station.
Oh yeah, people cut down.
Oh yeah,
Stop invading forest.
Yes, right.
So one thing we can do to help them, even if we don't live where they do, is recycle paper. Paper comes from trees. Your books are made out of recycled paper, so you're helping.
Nice.
Yeah. Use bamboo products. That's another good one. They make paper out of elephant poop.
Oh yeah.
Yeah, we have some in Thailand too.
Yes, you wanted to use.
Thank you.
You're welcome.
Save the animals.
Yeah, save the animals, save the forest.
Yeah. Have a good day.
Trail ยังไม่จบจ้ะสาวอันนี้เป็น station สุดท้ายนะคะ ซึ่ง station นี้เนี่ย สัตว์ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแบบเหมือน participate กับเราได้ คืออยู่ใกล้เราได้เลยนั่นคือน้องนก โซ่ตรงนี้ก็มีไว้กันน้องนกไม่ให้ออกไปจาก area นะคะ
Let's look at this guy. This is the great Argus pheasant right here. And for a little bit of size reference, here's one of his wing feathers.
Wow.
So he's actually very similar to the peacock. They're very close cousins. Yeah, we can take two fingers, kind of go like that.
Is it like a real one?
This fell off of Alfred right here.
คืออันนี้ Original from Thailand หรือเปล่าคะมาเป็นบ้านนกเฉยเลยอะงงปะ
อยู่ไทยเป็นบ้านแมวนะ
อยู่ดิสนีย์เป็นบ้านนกนะ Victoria Crown Pigeons ถ้าเราฟังไม่ผิด น่ารักมากป้าคนสวยไปส่งเราเฉยเลยอะไปลูกไปลูกไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารัก
Wet look
เออว่ะ wet look ว่ะ wet look ว่ะเฮ้ย น้อง
และแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะ สมุด Explorer ของเราหายค่ะทุกคน หายจริงๆ ไม่รู้ไปตั้งไว้ไหนแบบสติสตังแบบอยู่ไหนก่อน เขาให้เล่มใหม่เรามาพร้อมกับสติกเกอร์ไม่กี่ดวงที่เขาพอจะมีให้นะคะ ซึ่งมันก็น่าเศร้าใช่ไหมทุกคนที่แบบเราแบบดิ้นรนเก็บสะสมทั้งวันนะคะ และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวที่เรายังไม่มีคือที่เหลือเราแทบจะแบบครบหมดแล้วอะทุกคนคือมันน่าแบบเจ็บใจตัวเองอะ
ห้ามร้องไห้นะห้ามร้องไห้
เครื่องเล่นชิ้นสุดท้ายในวันนี้ค่ะ Kali River Rapids ขอให้ออกเสียงถูกนะคะทุกคน เดี๋ยวแปะชื่อไว้ข้างล่างเนาะ การตกแต่งนะคะ คล้ายๆกับ Everest เพราะยังอยู่ในโซนเอเชียเหมือนกันค่ะ สนุกมากเครื่องเล่นนี้ แต่บอกได้เลยว่า เล่นเสร็จคือสภาพนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าสภาพจะเป็นยังไง สาเหตุที่ใช้เพลงอย่างเศร้าเป็นเพราะว่าคือเกดอะดองคลิปเนี้ยเป็นปีค่ะ แล้วก็พอตัดเสร็จอะมีความรู้สึกแบบ ยังไม่อยากจบคลิปเลยอะยังอยากกลับไปอีกคือดิสนีย์เป็นอะไรที่เกดชอบมากๆนะคะแล้วก็อยากกลับไปแบบซ้ำๆๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ก็เลยขอทิ้งท้ายด้วยเพลงแสนซึมกับต้น Tree of Life ของ Animal Kingdom พร้อมกับวิวพระอาทิตย์ตกดินนะคะที่ Animal Kingdom แห่งนี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Animal Kingdom.